ผมครูวีระมีเหมือน พิพิธภัณฑ์ กุฎีสายเลนทรหนังใหญ่โขน อยู่อยู่ ตำบลมงคลนิมิตรอำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทองผมผมเดิมนะฮะจะเป็นโขน อ่าเป็นโขนเป็นโขนแล้วก็มาได้โขนได้หนัง ไอ้หนังใหญ่มันมีตั้งแต่สมัยอยุธยา ไหนบรมไตรโลกนาถก็ มีอยู่ในบทไหว้ครู หวังประสาทราษฎรทั้งหลายชื่นชมสมหมายสมบูรณ์พิพัฒน์ถาวร เพราะเพราะที่นี่ ไม่ไม่มีวิชาการผมไม่ได้เรียนวิชาการผมเรียนแต่ วิธีการ วิชาการไม่มีโอกาสเรียนสถาบันกับเขา ผมเรียนอยู่กับครู เรียกว่าเรียนตามพ่อก่อตามครู นี่หนังใหญ่เนี่ยพศสองร้อยสามสิบพระเจ้าโศกมหาราช สร้างเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน องค์ที่อินเดียน่ะ ก็เอา เอามาเล่นเฉลิมแต่เขาไม่เรียกหนังเขาเรียกฉายา คือการเล่นเงา อันนี้ก็ ก็เล่นรามายณะเนี่ยนี่หนังมันก็ตกมาถึงเอเชียใต้ เอเชียใต้ก็รับ รับสูตรเครื่องแกงมา แต่ว่ามาปรุงด้วยผงชูรสของแต่ละชาติ ผงชูรสคือภาษาวรรณกรรมวัฒนธรรมประเพณี ใส่เข้าไปในในในเมื่อก่อนไม่เรียกโขน โขนเรื่องการเล่นเงา ไอ้โขนมาทีหลัง เรื่องของเรื่องหนังเนี่ยมัน มันเป็นอุปกรณ์สอนธรรมะ คือหนังจะสวยเพราะแสง แสงแสงสว่างเข้ามาช่วยมาสาด นี่มาเกี่ยวกับธรรมะยังไงธรรมะน่ะสตรีไร้ศีลก็สิ้นสวย บุรุษด้วยไร้ศีลก็สิ้นดี นี่มาในหนังเนี่ยมันจะสอนเรื่องธรรมะชนะอธรรม เรื่องรามายณะเรื่องรามเกียรติ์นะ เรื่องความซื่อสัตย์ระหว่างคู่ครอง ซื่อสัตย์ระหว่างผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้ซื่อสัตย์ระหว่างครูกับศิษย์ ถือถือกันอย่างนั้น ก็เลย ติดต่อนอเนื่องกันมาพศเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าผมเล่นโขนตัวแรกเป็นตัวเอกเลย แบกโลง
คือยังไงครับอาจารย์
แบกโลงโขนดิ
อ่า
แบกกระดานเนี่ย
อ๋อแบ่งกระดาน
กระดานต้องเป็นร้อยร้อยแผ่นน่ะ
อ่าฮะ
ใครให้ไปเล่นพันตีนพันมือเขาเราเล่นก็ยังไม่เป็น จนว่าจนเล่นทะยูกับครูเรื่อยมา มันซึมเข้าไปเองพระนางยักษ์ลิงตลกเจนจาคนภาคคนร้องมันเข้าซึมเข้าไปเองอ่ะ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
อายุก็สิบสองสิบสามเนี่ยโดยประมาณ มันจำไม่ได้แล้วประมาณ
ครับ
ก็อยู่กับครูบาอาจารย์มาจนนั่น แล้วจนกระทั่งมาก็มาเรื่องทำหนัง นี่ก็ความบ้าน่ะ อยากเรียน ท่านก็ส่งให้ส่งมีดให้เล่ม
อ๋อคือตอนนั้นอาจารย์วีระนี่คือทำหัวโขนเป็นแล้ว
เป็น
แล้วค่อยมาเหมือนพัฒนาเรียนรู้ต่อมาทำตัวหนังต่อ
หนังเพราะว่าเจอครูหนังไง
อ๋อ
เรา ก็ต้องหาหนัง
อืม
เมื่อก่อนจะต้องไปซื้อหนัง คราวหลังอุตสาหกรรมหนังเนี่ยเขาทำเสร็จเลยออกมาเป็นตัวนั่นอะไรอย่างกองนู้นน่ะ
ครับ
นะสั่งเท่าไหร่เราไปดูขนาดได้ความกว้างได้ความหนาได้ กี่ตัวเลือกเลือกเข้ามาส่งทียี่สิบสามสิบตัว
ก็เป็นหนังอะไรครับ
หนังวัวหนังควาย
อืม
นี่หนังวัวหนังควายเนี่ยถ้าเขาทำเป็นหนังนอกแล้วเนี่ยแผลมันจะน้อย เพราะเขาลอกถลกด้วยเครื่อง
อืม
นี่หนังของไทยถลกด้วยมือ
อ๋อ
ช่างคนถลกเขาจะต้องทำ ผลงานเขาทำเวลาทำเงินเขาก็มีแผลเยอะ
อ๋อ
มันก็ใช้ไม่ได้
หลังจากซื้อหนังมาแล้ว
ซื้อหนังมาแล้ว ก็มีคนเขียนลาย
ครับ
นี่ได้คนเขียนมาก็ ขยายขยายอย่างนั้นนะ
อือฮึ
ก็เขียน เอ สี่ มาให้
อืม
เอ สี่ ให้ก็ขยายขยายเราดูตัวหนังของเรากว้างยาวเท่าไหร่ ก็ไปบอกไอ้ ร้านที่ขยาย
อืม
ได้มาแล้วก็ <coughs> ลอกลายลงหนัง
อืม
แล้วก็นั่งทำไป
ครับ
ถ้าหนังหนังทั้งตัวเนี่ย อย่างอย่างหนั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 งใหญ่ตัวหนังรถนี่นะหนังรถหนังเมืองนะ
อ่า
ต้องนั่งสลักถึงยี่สิบวัน
โอ้
แล้วลงสีอีกสิบวัน
อือหือ
อ่า นี่มันก็ต้องมาหวนว่าลงสียังไง
ครับ
คือ หนังใหญ่มันมีหนังกลางวันหนังกลางคืน
อ๋อเหรอครับ
อ่าหนังมงคลหนังอวมงคล
อ๋อ อ๋อ
อ่าหนังหนังมงคลก็เรียกหนังเบญจรงค์ในที่มีสีนะ
ที่มีสีคือเป็นหนัง
อ่าเล่นเล่นเล่นงานมงคล
มงคล ครับ
นี่เป็นหนังขาวดำนะ
อืม
เล่นติดปากเดี๋ยวนี้นะ
ครับ
โทรทัศน์ขาวดำเนี่ยนะ
อ๋ออ๋ออ๋อฮะ
อ่าอ่าอ่า ก็อันนั้นหนังอวมงคล อวมงคล
อ๋อ ครับ
อันนี้ในอวมงคลก็ยังมีเล่นกลางวันกลางคืนอีก
อืม
ถ้าเล่นกลางวันเขาปิดทอง ไอ้สีเหลืองที่เว้นไว้เนี่ยนะสีหนังเนี่ย
ครับ
กลางคืนจะออกเป็นสีทอง
อ๋อ
นี่ถ้าหนังถ้าเราปิดทองแล้วเล่นกลางคืนเนี่ยทองไม่ผ่านแสง ทึบไม่สวยสู้หนังอย่างนี้ไม่ได้
อ๋อ ครับ อืม
นะหนังกลางวัน
ครับ
นี่หนังกลางวันหนังกลางคืนแล้วมีมี มีหนังเล็กอีก
อืม
หนังเล็กในตัวนี้ นี่เขาเรียกหนังช่องละทา
อ๋อ
เหมือนการทำเหมือนการวิธีทำกันแต่ตัวมันเล็ก
อ๋อครับ
ไอ้ที่ตัวเล็กเพราะจอมันยาวแค่สี่เมตร
อืม
อันนี้จอมันยาว แปดวาหกวาเงี้ย ก็ตอนตัวใหญ่
ครับ
เรียกกันหนังโรง
อือฮึ
นี่หนังช่องละทาเขาเล่นใน ในงานจุดดอกไม้ไฟ
อืม
ละทาคือดอกไม้ไฟ
ครับ
พอมา <coughs> หนักๆเข้าพอตกพศสี่สิบนี่ ไอ้คนดูโขนเป็น
อืม
ดูหนังเป็น ก็ล้มเสียหาย <laughs> ตายเสียจาก
อืม
<laughs> ก็คนก็ดูไม่เป็นแล้วคนโขนหนังยิ่งเฉพาะหนังเนี่ยมันใช้ภาษาไทยสามหมื่นกว่าคำที่มีอยู่ประจำชาติเนี่ย มาใช้ดำเนินเรื่องอย่างนี้ พอฟังออกมั่งมาออกมั่งรู้มั่งไม่รู้มั่งก็เบื่อกันก็ไม่มีใครดูใครหากัน นี่ผมมาบ้าทางนี้
อืม
ผมได้บทได้อะไรได้วิชาทำหัวโขนทำตัวหนังอะไรมา ไม่ทำแล้วเดี๋ยวตาย
อืม
ก็เลยต้องทำทิ้งไว้
ทุกวันนี้คือเราทำทำไปเรื่อยๆหรืออะไร
ทำไปเรื่อยๆเนี่ยหนังกองไปเลยไหมล่ะ
อืม แล้วมีการมีการจำหน่ายมีการอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ไม่มีไม่รู้ใครจะซื้อทำอะไร นี่ก็จะเก็บ
ก็คือ ก็คืออาจารย์ทำเก็บไปเรื่อยๆอย่างนี้เลย
เก็บเป็นพิพิธภัณฑ์ที่นี่
อือฮะ
แล้วเป็นแทนคุณแผ่นดินไง
ครับ
แทนคุณครูบาอาจารย์ที่จะให้วิชามา
อืม
คือที่ผมสอนเนี่ยสอนให้คนเป็นเจ้าของหนัง
อืม
เจ้าของโขน คือลำได้พากได้ปักเครื่องได้ทำหัวโขนได้
อืม
หนังก็เหมือนกัน สอนวิธีทำตัวหนังสอนวิธีเชิด เชิดยังไงอะไรยังไง สอนวิธีพาก นะแล้วแต่ว่าใครจะเอาได้แค่ไหน
ครับ
เพราะในกระบวนหนังเนี่ยเขาเรียกว่าเชิด
อืม
กระบวนโขนเรียกว่าเต้น
อืม
ละครเรียกฟ้อนร้อง
ครับ
นะ เขามีวิธีการอย่างนั้นเขาเรียกกันมาอย่างนั้นของผมนะ
อืม ครับครับ
สายครูบาอาจารย์นะ
นะฮะสายที่อาจารย์เรียนรู้มาเขาเรียกแบบนี้ไม่ใช่วิชาการนะคือแบบนี้เราเรียนแบบนี้อ่ะฮะ
อ่า อ่าฮะฮะ ไม่ใช่ มันปฏิบัติการ
อือฮึแล้วปัจจุบันนี้ไม่ได้มีน้องๆหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาได้มาเรียนรู้เรื่องการทำหนังใหญ่บ้างไหมครับ
ก็ก็มีเหมือนกันมี มีนี่ไปสอนเพชรบุรีไว้หนังเขาเล่นได้แล้ว
อืม
เชิดได้แล้ว
ครับ
แล้วก็
แล้วอย่างแล้วอย่างของอ่างทองเราเองครับอาจารย์
อ่างทองก็มีแต่คนชอบยังไม่มีคนที่จะทำมีคนที่จะรับถ่ายทอด
ครับ
คน เอ่อโบราณท่านว่านะ เด็กไม่หิวนมอย่านมไปป้อนนะ
อืม
มันเบื่อนทิ้งหมดนะ
อืม
<laughs> อ่ะ
แล้วนี่อาอาจารย์ได้วางเป้าหมายในการสืบสานงานหนังใหญ่ของอ่างทองหรือของอาจารย์เองต่อไปยังไงบ้างครับ
ก็รักษาของไว้ เขาอยากได้เขาก็มาเรียนเอง อ่ะไอ้ไม่เรียนจะไปฉุดเข้ามาก็ไม่ได้